สวัสดีครับ วันนี้พี่เตี๋ยนจะมาชวนคุยต่อในเรื่องของการตลาดนะ เปลี่ยนบรรยากาศมั่งเพราะว่าเราคุยเรื่อง finance มาหลายวันแล้ว เรามาคุยเรื่องการตลาดบ้าง เดี๋ยวฝ่ายการตลาดจะน้อยใจว่าไม่มีคลิปด้านการตลาดบ้างเลย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง mission นะ mission เนี่ยก็ต้องมีประมาณสัก4อย่างเวลาเราจะ set mission ออกมา อย่างแรกก็คือเรื่องของ realistic เราต้องกำหนด mission ที่มันเป็นไปได้นะครับ เป็น realistic จริงๆ ไม่ใช่ว่าเรากำหนด mission ที่มัน impossible ไอ้นั่นมันเป็นหนังนะ ความเป็นจริงเราต้องกำหนด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราขายของอยู่ที่ตลาดแล้วเรามีเวลาขายอยู่ประมาณ 5 ชั่วโมงต่อวันเนี่ย แล้วเราต้องรู้เลยว่าโอกาสที่เราจะขายของที่ตลาดหรือโชว์รูมที่เราเรียกว่าเราโชว์เรียกว่าเป็นโชว์รูมนะโชว์รูมเนี่ยเราขายได้เท่าไหร่ เราจะขายแบบโหตั้งเป้าแบบมหาศาลแบบ หลอกตัวเองก็เป็นไปไม่ได้ ก็ต้องดูความเป็นจริงด้วย เพราะว่าชั่วโมงการขายของมันก็อยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมง แล้วก็จะมี กลุ่มลูกค้า ถูกครับ market size เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อีก เป็นเรื่องที่ต้องคิดให้ realistic นะ หรือในมุมกลับกันก็คือ ด้วย market size <coughs> market size เท่านี้นะครับ แล้วก็สิ่งแวดล้อมแบบนี้ ต่อให้เราขายได้เต็มที่แล้วเนี่ย100%เนี่ยคำถามคือถ้าเราบอกว่า เอ้ย เราจะตั้ง mission ใหม่ว่าเราจะขายจากวันนี้100%ที่เราเต็ม capacity แล้วเนี่ยเป็น 200%เนี่ย โดยที่เราไม่ทำอะไรใหม่ๆเลย ก็คือมาขายที่เดิม เงื่อนไขเดิม เวลาเดิม สินค้าเท่าเดิม ปริมาณเท่าเดิม แล้วเราขายได้หมดแล้ว เราจะคาดหวังว่าเราจะทำ mission ให้เป็น 2 เท่าเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ realistic ก็คือมันโลกสวยแต่มันไม่เกิดขึ้นจริง ดังนั้นสิ่งแรกที่จะตั้ง mission คือต้องตั้งเป้าให้มัน realistic เป็นไปได้จริงๆ อย่างถ้าเราเป็นขนมกินเล่นเนี่ย อย่างขนมพี่เตี๋ยนเนี่ย เราก็ไม่สามารถตั้งเป้าที่เราจะขายยอดขายเท่ากับอาหารหลักนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย คนกำเงินมา 200 บาทเนี่ย เขาอาจจะซื้ออาหารหลักไปแล้ว 120 บาท หรือ 150 บาท ที่เหลือก็จะมาเป็นค่าขนม ซึ่งถ้าเป็น percentage ของ budget แล้วเนี่ยอาจจะแค่ 10 หรือ 20% นั้นเราเป็นไปไม่ได้ที่เราจะตั้งเป้ายอดขายของเราให้สูงเท่ากับอาหารหลัก อันนี้เป็น unrealistic นะ ก็คือเป็นการตั้งเป้าที่หลอกตัวเอง เราจะต้องกลับมาก่อนสิ่งแรกเลยว่า realistic mission คืออะไร เราจะได้ไม่ท้อ เพราะเราตั้งมากเกินไปก็ยาก หรือแม้แต่เราขายอาหารหลักเนี่ย ถ้าหากว่ามันเต็มแล้วเราขายแล้วโอ้โหหมดเกลี้ยง แล้วเราจะเพิ่มยอดขายเป็น 2 เท่า โดยที่เราไม่ได้มีช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่เพิ่มเติมเลย หรือเราไม่ได้เพิ่มสินค้าเข้าไปใหม่เลยเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ แต่การเพิ่มสินค้าใหม่ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า สินค้าที่เราเพิ่มเข้าไปกับกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ถ้ามันวิ่งไม่ตามกันไม่ทันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นของเหลือเลยนะครับ แทนที่ เดิมขายอยู่เท่านี้ อย่างแล้วหมดไป แล้วพอเพิ่มใหม่ไปอีกสัก 3 อย่าง อาจจะขายได้เพิ่มขึ้นนะ แต่มันไม่หมดทั้ง 3 อย่างที่เราเพิ่มขึ้นไป ก็จะกลายเป็น 3 อย่างนั้นจะมี waste เกิดขึ้นทันที อันที่2นะครับที่เราจะต้องรู้ก็คือว่า <coughs> ต้อง specific นิดนึง อย่างขนมถ้าเราขายขนมใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่า เราเนี่ย จุดขายเราอยู่ตรงไหน Specific คือ สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงเรา มันจะเกี่ยวข้องกับ segmentation แล้วก็ market size หรือพูดง่ายๆคือของชิ้นเดียวกันเนี่ยอยู่สถานที่หนึ่งตั้ง pricing ราคาได้แบบหนึ่งแต่ของอีกชิ้นเดียวกันไปอยู่อีกสถานที่หนึ่งสิ่งแวดล้อมอีกแบบหนึ่งเราก็ต้องตั้งราคา pricing อีกแบบหนึ่งดังนั้นการกำหนด mission เนี่ยก็ต้อง specific ไปเลยว่าเราจะอยู่ตรงไหน ของตลาด brand positioning เราอยู่ตรงไหน ต้องวางให้ดีนะครับ มันเป็นเรื่องของอย่างเช่นถ้าเรามี 2 แกน quality and price ก็ต้องดูว่าใน 4 quadrant เนี่ยเราจะอยู่ใน price and quality ใน quadrant ไหน แล้วใน quadrant เดียวกันเนี่ยจะอยู่ใกล้แกน00 หรืออยู่ห่างออกจากแกน00 ไปเยอะๆ ก็คือ x กับ y อยู่ตรงไหนนะครับ ระหว่าง policy กับ quality นั่นก็เป็น brand positioning ที่ชัดเจนใน segment ก่อนว่า quadrant ไหน แล้วใน quadrant นั้นเนี่ย เราอยู่ตรงไหนของ quadrant นั้นด้วยเทียบกับแกน 00 นะครับ อันที่ 3 fit marketing environment สิ่งนี้ที่เราต้องดูซึ่ง marketing environment fitting เนี่ยเราจะต้องดู 2 อย่างเทียบกันเป็นอย่างน้อยก็คือ 1 เรื่องของ market size นะครับ market size ดูยังไง ถ้าเป็นสมัยก่อนแบบง่ายๆเลยนะแต่สมัยนี้ใช้ไม่ได้แล้วหลักการนั้นอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไป <coughs> market size เนี่ยเดิมเราก็ดูว่า สิ่งแวดล้อมที่อยู่ภายใต้จุดขายของเราเนี่ยตำแหน่งที่เราขายของหรือ distribution channel ของเราเนี่ย มีครัวเรือนอยู่เท่าไหร่ มีกี่หลังคาเรือนนะครับ แล้วหลังคาเรือนนั้นน่ะ อาจจะหนึ่งบ้านแล้วคูณ2คูณ3ก็ได้ ก็จะรู้ว่า population หรือประชากรทั้งหมดของแถวนั้นน่ะมันอยู่ที่ประมาณกี่คน ถ้าเป็นสมัยก่อนสมมติว่าเราบอกว่าเออทั้งหมดมีประชากรอยู่100คนนะในพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้มีประชากรอยู่100คน กี่ครัวเรือนก็ช่างแต่เราคำนวณออกมาแล้วคาดการณ์ว่าเป็นประมาณ100คน สมัยก่อนเราอาจจะ หาร2ก็ได้ ครึ่งหนึ่งอะตีว่าครึ่งหนึ่งแหละโอกาสที่เราจะขายได้ แล้วก็มาเป็น percentage ของครึ่งหนึ่งที่เหลือว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ แต่สมัยนี้อาจจะหารอย่างนั้นไม่ได้นะ สมัยนี้อาจจะต้องคิดอย่างนี้เลยว่า ครัวเรือนทั้งหมดที่อยู่ ในพื้นที่ที่เราขายของอยู่เนี่ย มีกี่ครัวเรือนคูณ2เข้าไปก็ได้อย่างต่ำแบบก็เรียกว่าประเมินแบบต่ำๆนะไม่ฝันหวานเกินไปก็คูณ2ถ้ามี100ครัวเรือน ก็คูณ2ไปก็เป็น200 200คน สมมติว่าในตีว่าสมมติมี50ครัวเรือนนะเราคูณ2ไปก็จะมีประชากร100คน ประชากร100คนเนี่ยให้หาร5เลยนะให้เหลือ20คน แปลว่า อีก80คนเนี่ยไม่มีโอกาสจะมาเจอเราก็เหลือ20คนพอเหลือ20คนปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูว่า ใน20คนเนี่ยจะเป็นลูกค้าเรากี่คนถ้าเราคิดว่า 10% ก็แปลว่า2คนหมายความว่าแถวนี้ทั้งหมดมี50ครัวเรือน คิดเป็นจำนวนคนแล้วตีว่า100คน โอกาสที่จะเป็นลูกค้าเราจริงๆยังมีแค่2คน เราก็จะรู้แล้วว่า Marketing แถวเนี้ย Marketing Size เราเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่ ต่อไปสิ่งที่ต้องคิดเทียบกันอีกทีก็คือเรื่องของ buying power ถูกไหมฮะพอเรารู้เรื่องของ buying power ปุ๊บก็จะรู้ว่าครัวเรือนแถวนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูว่ามูลค่าของ หมู่บ้านแถวนั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับกี่บาท มันก็จะทำให้เรารู้ว่า market size ไม่ใช่ market size เราจะได้รู้ว่า buying power เขาอะอยู่ที่ประมาณเลเวลไหน เพราะว่า buying power มันก็จะมี3เลเวลนะมี low buying power medium buying power แล้วก็ high medium power high buying power ในขณะเดียวกัน segment ก็จะมี low end segment medium segment แล้วก็ high end segment สองตัวนี้เราต้องมาหาให้เจอว่า buying power อยู่ในเลเวลไหน segment อยู่ใน segment ไหน low end medium end หรือ high end segment เราก็จะสามารถตั้ง pricing policy ที่ matching กับ segmentation กับ buying power ตรงนั้นได้ อย่างที่บอกไปครั้งแรกแล้วว่าของชิ้นเดียวกันเนี่ย อยู่ที่หนึ่งขายราคาหนึ่งได้ อยู่ที่หนึ่งขายราคา2เท่าก็ขายได้ อยู่ที่ buying power กับ segmentation ที่เขาอยู่ตรงนั้น แต่จะขายได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับ market size ต่างหากนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะคุยก็คือเรื่องของdistinctive competency ก็คือ จุด แข่งขันที่เป็น ความเด่นชัด หมายความว่าสินค้าของเราเนี่ย เอ่ยถึงสินค้าของเราเนี่ย เราจะเอ่ยยังไงให้เขารับรู้เลยว่า <coughs> แบรนด์เรา <coughs> ขอโทษครับ หรือสินค้าของเราเนี่ย มีความแตกต่างยังไง อย่างยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆ อย่างขนมพี่เตียนเนี่ย พี่เตียนจะพูดเลยว่าตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 64 จนถึงวันนี้ ขนมของเราทุกชิ้น เราใช้ Home Fresh Gold Butter 100% เนยแท้ 100% ทำตั้งแต่ชิ้นแรกจนถึงชิ้นวันนี้จะเป็นกี่หมื่นชิ้นแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ จริงๆจำได้แหละ แต่ว่าไม่ได้บอกให้รู้ตัวเลข นั่นคือจุดขายที่หนึ่งที่พี่เตียนจะบอกเสมอกับลูกค้าว่าขนมเราใช้ Home Fresh Gold Butter 100% ทำขนมแต่ชิ้นแรกจนถึงปัจจุบันนี้ ถามว่าบอกไปเพื่ออะไรให้จะได้ลูกค้ารู้ว่า เนยมันมีหลายราคานะครับ แพงกว่า Home Fresh Gold Butter ก็มีถูกกว่าก็มี เราเลยบอกไปว่า positioning ของเราคือ Home Fresh Gold Butter 100%นี่คือ material ที่เราใช้ในการทำขนมของเรานะครับ ลูกค้าบางคนจะบอกว่าธรรมดาก็ถูกต้อง เพราะถ้าเกิดลูกค้าเคยใช้แบรนด์ที่มันแพงกว่านี้มากกว่านี้นะครับ แต่จะขายราคานี้ได้ไหมเป็นไปไม่ได้ หรือลูกค้าบางคนบอกว่าโอ้ดีจังเลยเทียบกับวัตถุดิบที่เขาเคยใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นคือจุดขายจุดหนึ่งจุดที่ 2 อย่างเช่นตัวสินค้าของชาเขียวพี่เตียนก็จะบอกไปชัดเจนเลยว่าพี่เตียนจะใช้ มัตสึคาโอริที่นำเข้าจากญี่ปุ่นกิโลละ2,000 บาท ซึ่งตัวนี้พี่เตียนจะบอกลูกค้าเสมอว่า ไปเช็คใน Shopee ได้เลยว่าตัวเนี้ย มัตสึคาโอริเนี่ย กิโล2,000 จริงๆ ใน Shopee นะครับ เราไม่ได้ overclaim หรือ exaggerate ในเรื่องของการบอกคุณภาพของวัตถุดิบที่เราใช้ นี่คือสิ่งที่พี่เตียนจะบอกเสมอว่า ขนมพี่เตียนทำจากเนยแท้ของ Fresh Gold Butter 100%โดยเฉพาะตัวชาเขียวเราใช้กิโลละ2,000 เพื่อมาทำให้ลูกค้าทาน ในราคาที่พี่เตียนตั้ง ให้มันฟิตหรือเหมาะกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ในบริเวณที่พี่เตียนขายของอยู่นะครับ ซึ่ง Market Size เนี่ย มันก็ไม่ได้มากนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้จะมีเรื่องของออนไลน์ด้วย และมัน realistic คือเป็นไปได้เรื่องของยอดขาย เพราะฉะนั้นพอเราได้ยอดขายแต่ละเดือนมาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่า มันอาจจะ saturate แล้วได้แค่นี้แหละ ถ้าเราไม่เพิ่ม distribution channel ใหม่ๆเข้าไปเนี่ย มันก็ไม่น่าจะยอดที่ growth ไปกว่านี้ได้แล้วหลังรู้ได้ไงเราก็ดู statistic หรือสถิติที่ผ่านมาก็เห็นว่ามัน stable มันไม่ growth แล้วมันก็ไม่ drop เท่าไหร่ อาจจะแบบสวิงนิดนึง แต่ว่า average แล้วก็ถือว่า stable มา 4-5 เดือนแล้ว นั่นแปลว่า market size มันอาจจะเต็มที่แล้วสำหรับ buying power กับ segmentation ของที่นี่ที่พี่เจนเรียกว่าเออโชว์รูมมันก็คงเต็มที่ประมาณนี้ เราจะได้ตั้งอะไรที่มันเป็น realistic จริง ๆ แล้วก็ specific นิดนึง fit environment แล้วก็ competency distinctive ที่ชัดเจน แต่จริงๆ ในการตั้งยอดขายทั่วไปหรือตั้งภารกิจเนี่ย เราควรจะตั้งให้มัน almost <laughs> impossible นั่นก็คือแทบจะเป็นไปไม่ได้ คือสมัยก่อนเวลาพี่เตียน ตั้งยอดขายให้ทีมเซลล์ตอนที่เป็นผู้บริหารอยู่เนี่ยนะพี่เตียนจะดูเลยว่าเซลล์คนไหนทำได้เท่าไหร่สมมติเซลล์คนหนึ่งเนี่ยศักยภาพเขาทำได้100บาทนะพี่เตียนก็จะตั้งให้เขาสัก120ซึ่งแน่นอนตอนประชุมเซลล์ก็จะโวยๆบอกโอ้โหพี่ตั้งแบบนี้ อะไรเงี้ยมันจะไหวเหรอพี่โหผมคือเขาจะรู้ตัวว่าเขาได้ประมาณเท่านี้ไงเราตั้งแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเราโหตั้งเวอร์ไปเราฝันหวานเราโลกสวยหรือโหพี่มาขายเองไหมอะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้ว่าเราก็ขายเองเราขายไม่ได้หรอกแต่ทำไมต้องตั้ง120เพราะอะไรไหม ถ้าเราตั้ง120เนี่ย มันจะตกมาที่101พอดี แต่เราตั้งให้เขา101เนี่ยมันจะเหลือ80เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้ศักยภาพของเขาอยู่ที่80เราก็ตั้ง101แต่ถ้าศักยภาพของเขาอยู่ที่101เราตั้ง120ถามว่าทำไมมันมี gap อีก 20%ให้เขาเนี่ย ไปไม่ถึงแล้ว drop ลงมาแต่มันก็meet target ไง นะครับนี่ก็เป็นวิธีการตั้ง mission อย่างหนึ่งนะ สรุปอีกทีก็คือ 1 mission ที่เราตั้งนะครับ ต้อง realistic นะ เป็นจริงนะครับ ภายใต้สถานการณ์ที่เราอยู่สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่ buying power ที่เราอยู่ segmentation ที่เราอยู่นะครับ 2 segment ที่เราตั้งจะต้อง specific ชัดเจน ตรงนี้อาจจะเพิ่มเติมนิดนึงอย่างเช่นอย่างขนมพี่เตียนจะมองว่าโอเค วันหนึ่งเราอยากจะขายผ่าน vending machine ไหม หรือวันหนึ่งเราจะเดินเข้าไป 7-Eleven คุยกับ 7-Eleven ไหม หรือวันหนึ่งเราจะ ทำเป็นแช่แข็งส่งทั่วทั่วประเทศไหม นั่นคือ specific ปลายทางนิดนึงว่าเราจะทำตรงไหน เราจะได้รู้ว่าระหว่างทางเราจะต้องเรียนรู้อะไร เรียนรู้เรื่องของการขออย.เรียนรู้เรื่องของการทำ packaging ใหม่ เรียนรู้เรื่องของการส่งสินค้าเข้า lab เพื่อจะ test shelf life ที่เป็นทางการ นั่นคือเราต้อง specific นิดนึงว่า mission เราเนี่ยระยะยาวคืออะไร เราจะไม่แกว่งไง บางทีถ้าเราปลายทางเรารู้ว่าเราจะไปเส้นทางนั้นเนี่ย การขายที่โชว์รูมไม่อาจจะได้ยอดน้อย แต่ เราก็อาจจะมองว่าตรงนั้นคือโชว์รูมที่จะทำ brand awareness ตรงนั้นคือโชว์รูมที่จะทำ business lab ตรงนั้นคือโชว์รูมที่จะ practice สินค้าใหม่ๆนะครับ จนกระทั่งเรา make sure ว่าเรา settle แล้วเรา stable แล้วเราชัวร์แล้ว เราถึงค่อยคิด step ต่อไปว่า mission ที่ปลายทางเราจริงๆ 3 ปี 5 ปีข้างหน้าเราจะวิ่งไปสู่การขายทั่วประเทศไหมเราวิ่งไปสู่ vending machine ไหมเราจะวิ่งไปสู่ การเข้าไปหา modern trade ไหมนะครับ แต่ Mission วันนี้ที่เป็นโชว์รูม คือพื้นฐาน step ต่อไปที่จะก้าวไปสู่ mission ปลายทาง เราจะได้ไม่แกว่งหรือบางทีเราจะได้ไม่ท้อนะครับ เพราะเรารู้ว่าปลายทางเราจะทำอะไรอยู่ ส่วน Fit Element ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้อีกทีนึงนะ ดู segmentation ดู buying power และจุดขายของเราเนี่ยต้องชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่เราสร้าง brand awareness เมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงขนมพี่เตี๋ยนเนี่ยลูกค้ามั่นใจว่า อ๋อเขาใช้เนย Home Fresh Gold Butter 100%ก็คือรู้แล้วว่าเนยอะไร เขากำลังกินอะไรอยู่ 2เขาใช้ ชาเขียวมัตสึคาโอริโอเขาก็รู้เลยว่าเป็นชาเขียวที่นำเข้าจากญี่ปุ่น มันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เขารู้ว่าเขากินอะไรอยู่นะครับ นั่นคือความชัดเจน แล้วก็ตั้งเป้าอาจจะตั้งแบบเวอร์ๆนิดนึงในใจนะ แต่ว่าทำจริงอ่ะเรารู้ว่ามันไปไม่ถึงหรอก ครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ